มีคนสุดโต่งเรื่องผีนะ พวกหนึ่งก็แบบว่าถือผีแบบงมงายเลย อีกพวกหนึ่งก็ปฏิเสธผีไปเลยเห็นว่าผีไม่มีประโยชน์ แต่พระอาจารย์เนี่ยทำเรื่องกระบวนการเรียนรู้กับมนุษย์เนี่ย พระอาจารย์เป็นทางสายกลาง พระอาจารย์เห็นว่า ผีมีโทษและมีประโยชน์ ทั้งคู่ นะฮะ คือผีเป็นคำเรียกรวมๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นทางพุทธศาสนาก็พุทธศาสนาเนี่ยยอมรับว่ามีภพภูมิอื่นๆอีก นะฮะ ไม่ใช่มีแค่มนุษย์เท่านั้นใช่ไหมฮะ มีมนุษย์ ใช่ไหมฮะ มนุษย์ที่ทำความดีตายไปแล้ว ก็มีอีกภพภูมิหนึ่งที่เรียกว่าเทวดา รวมๆ ถ้าแยกละเอียดก็จะเป็นเทวดาชั้นปกติที่เป็นสวรรค์ปกติ 6 ชั้น กับที่เป็นพรหม นะ อีกหลายชั้น นะ นี่แยกละเอียดนะ ศัพท์แสงวิชาการเยอะ มีหลักฐานในพระไตรปิฎก มีสอนมีแจกแจงเยอะ ถ้าทำไม่ดี ต้องไปสู่อบายภูมิ นะ ก็แยกแยะอีกเป็นอีก4หยาบๆนะเป็น4ก็มีสัตว์เดรัจฉาน มีเปรต มีอสุรกาย มีสัตว์นรก แต่ มันก็มีปัญหาว่า คนก็เอาผีเนี่ยแหละมาหากินเยอะ ใช่ไหมฮะ มาหลอกตั้งแต่หยาบๆเรื่องเข้าเจ้าเข้าทรง มาหลอกตั้งแต่ผีใบให้หวย <laughs> นี่อะไรสารพัดใช่ไหมฮะ มีเอาผีมาหลอกเพื่อที่จะให้ มีอาชีพบางอาชีพนะไปเสกไปเป่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ เราจะใช้ผีเป็นแบบไหนอะ แต่เวลาพระอาจารย์ ใช้ประโยชน์จากผีเนี่ย พระอาจารย์ใช้ประโยชน์เรื่องการเรียนรู้ความกลัว เพราะหลายครั้งอะพอพูดถึงผีปุ๊บอัตโนมัติเลยคือ กลัว ภพภูมิมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเองอะ อย่างอื่นหลังจากนั้นต้องใช้ imagine เอาจินตนาการเอาใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่างที่บอกหลายอย่างทีเดียวเราเรียกรวมๆว่าผี นะฮะ ผีดีก็มีไง ผีไม่ดีก็มีไง หรือผีแบบหนึ่งคือผีอบายมุข สุดท้ายแล้วปุ๊บ คุณกลัวผีขนาดไหน ผีที่อันตรายกว่าผีที่คุณกลัวคือผีอบายมุข มันทำครอบครัวคุณล่มสลายเลยก็ได้ มันทำคุณล้มละลายเลยก็ได้ ปริญญาเอ่ยมีเลย เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เจอในชีวิตปกติประจำวัน ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าบางอย่างบางที่เนี่ย อย่างเช่นเขาต้องมีเชิญพระเกี้ยว หรือมหาวิทยาลัยเป็นศิษย์เก่าเขาต้องเชิญมหาวิชัยมงกุฎ อะไรต้องทำให้สูงส่ง มาเชิญกันทุกเดือนได้ไหมฮะ ไม่ได้ มันต้องแบบเชิญปีละครั้ง ต้องคัดเลือกตัวแทนอะไรเงี้ยใช่ไหม เห็นไหมเวลาเราคิดแก๊กคิดมุกที่ต้องมี เวลาเราดีไซน์พิธีกรรมเนี่ย เราต้องคิดเยอะนะ ไม่ได้คิดแบบหยาบๆนะ ต้องคิดเยอะต้องประณีต ต้องมีจิตวิทยาอะไรหลายอย่าง สิ่งนั้นจะมีค่า มันต้องไม่พร่ำเพรื่อ เห็นไหม อย่างนี้เป็นต้น ถ้าบอกป้ายมหาวิทยาลัย ก็ไปเจอทุกวันอ่ะ มีโอกาสเดินผ่าน มีโอกาสอะไรสารพัด แล้วไปทำอย่างเงี้ยมันเป็นความยุ่งยาก ไม่ว่าหาเหตุผลไม่ค่อยจะเจอ อันนี้มาก็ไม่รู้วิเคราะห์ออก ถ้าวันหนึ่งมีเหตุผลที่ดีมาโอเคก็รับฟัง